งาน Thailand Friendly Design Expo หรือมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ซึ่งแต่เดิมเราก็จะจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้เราต้องตัดสินใจเลื่อนการจัดงานในปีนี้ออกไปเป็นช่วงต้นปีหน้า ในวันที่ 1-4 เมษายน 2564 ที่ไบเทคบางนานะครับ มาพบกันช่วงต้นเดือนเมษายนต้อนรับปีใหม่ไทยในปีหน้ากันนะครับสำหรับงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลปีที่ 5 ต้นตำรับงานเอ็กซ์โปที่รวมสุดยอดสินค้า นวัตกรรม เทคโนโลยี บ้านที่อยู่อาศัย ห้องน้ำ ลิฟต์ ทางลาด ยานยนต์ สิ่งของเครื่องใช้ ตลอดจนศูนย์สุขภาพ และการเดินทางท่องเที่ยวรวมถึงบริการ Friendly Design ทุกรูปแบบเพื่อการพัฒนาและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มวัย ทุกสภาพร่างกาย ให้ได้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าพัฒนา ด้วยหลักคิดการออกแบบที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้ สะดวกทันสมัยปลอดภัย และเป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ ผมจึงอยากขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ทุกองค์กรทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน และภาคประชาชน มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันจัดงานนี้ มาร่วมกันขับเคลื่อนเดินหน้าประเทศไทย ไปสู่เป้าหมาย เมืองอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม รองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ และมีความสุข รวมถึงคนพิการที่จะอยู่อย่างมีความหวังในคุณภาพชีวิตที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามหลักคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ดีใจมากนะคะกับงาน Thailand Friendly Design Expo เนี่ยได้มีโอกาสไป ร่วมด้วยตั้งแต่ปีแรกเลยเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะแล้วก็จัดมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยได้เห็นพัฒนาการต้องขอบคุณทางคุณกฤษณะมากเลย แล้วก็ทีมเนี่ยที่ทำตรงนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ซึ่งจะจัดวันที่ 1-4 เมษายนเนี่ยปีหน้าเนี่ยน่าจะตอบโจทย์นะคะอะไรที่สร้างใหม่หรืออันของเดิมที่มีอยู่เนี่ยเราจะสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยสถาปัตยกรรมเนี่ยสามารถรองรับคนทั้งมวลได้มากขึ้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายที่ยั่งยืน
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์
อยากเชิญชวนผู้ประกอบการนะคะทั้งในแง่ของการท่องเที่ยว แล้วก็ในธุรกิจอื่นๆด้วยเช่นกัน เราจะเห็นได้ชัดว่าในแง่ของเรื่อง health and wellness เนี่ยมีความต้องการมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดีในการที่จะเป็นผู้ประกอบการ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องมาลงทุนด้านนี้มากขึ้น แล้วคนเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็น target group ที่มีแต่จะเติบโตมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยการลงทุนในช่วงนี้ถือว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว แล้วส่วนหนึ่งก็คือมันก็สำหรับเราเองด้วย เราก็จะได้มีชีวิตที่ดี สามารถดูแลตัวเองได้อย่างสวยงามอย่างมีศักดิ์ศรีนะคะ แล้วก็อย่างสร้างสรรค์
คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัด ไปได้ทุกคน
มาปิดท้ายกันที่เรื่องทางหนีไฟสำหรับมนุษย์ล้อในตึกสูงกันบ้างนะครับ เรื่องนี้ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะครับ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่การออกแบบตึกอาคารสมัยใหม่ ควรจะต้องคิดถึงทางหนีไฟ หรือในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ซึ่งนอกจากคนปกติแข็งแรงทั่วไปแล้ว คนแก่ชราและคนพิการที่ใช้รถเข็นท่านเหล่านี้จะออกมาจากตึกได้อย่างไร ให้ปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ ไปฟังข้อคิดและมุมมองจากคุณวอนเตอร์ลี เชฟคานิคนดัง ที่มีลูกชายเป็นมนุษย์ล้อ เขาจะคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ไปฟังครับ
ผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยณประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สมมติว่าถูกยินยอมนะฮะระดับ สากลว่าตึกของเราหรือว่าโรงแรมของเราเนี่ยปลอดภัยสำหรับคนพิการแม้กระทั่งช่วงฉุกเฉินไฟไหม้หรืออะไรแผ่นดินไหวอย่างนี้เนี่ยแล้วก็จะทำให้กลุ่มพิการทั่วโลกอย่างนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวทั่วโลกกลุ่มพิการอย่างนี้ที่กล้า มาอุดหนุนหรือว่ามาท่องเที่ยวของบ้านเราด้วย อันนี้ก็หนึ่งในเหตุผลนั้นเพราะฉะนั้นในเชิงของไม่ว่าของทุกๆด้านนะความปลอดภัยในทุกๆด้านของเศรษฐกิจการขับเคลื่อนของท่องเที่ยวทุกอย่างอย่างนี้ มันก็จะมีความหมายด้วยนะครับ
นั่นแหละครับทางหนีไฟบนตึกสูงอีกหนึ่งเรื่องอารยสถาปัตย์ที่มีความสำคัญจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในโลกยุคสังคมผู้สูงวัยที่เราทุกคนจะต้องไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ไม่หลงลืมใครไว้บนตึกสูง โดยเฉพาะในยามที่เกิดอุบัติเหตุ เพลิงไหม้และเหตุฉุกเฉินต่างๆ อีกต่อไปนะครับ แล้วเสาร์หน้า บ่ายโมงครึ่งมาพบกันใหม่นะครับกับรายการกฤษนะทัวร์ยกล้อ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ